สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา นั่งเทรดประจำวันเป็นเพื่อนกันนะ นี้จะมาแชร์เทคนิคที่ พัชใช้เทรดทุกวันนะคะว่าใช้เทคนิคอะไร การเทรดของพัชประจำวันก็คือจะเทรดวันละสองไม้นะคะ โดยที่ ไม่ทบเนาะ ไม่ทบไม้ก็คือ ถ้าไม้นี้แพ้ เราก็จะไปหาเทคนิคเดิมในแท่งอื่นต่อเลย ถ้าแพ้สองครั้งติดกันก็วันนั้นคือหยุดนะคะ ถ้าชนะสองครั้งก็คือหยุดเหมือนกัน แล้วก็วันหนึ่งปัจจะเทรดทั้งหมดสองรอบ รอบละสองไม้ เช้าหนึ่งรอบ เย็นหนึ่งรอบนะคะ อันนี้เราก็ได้ ไม้แรกของเราแล้ว เดี๋ยวจะมาอธิบายว่าทำไมถึงเข้าออเดอร์ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราขอหาคู่เงิน ไว้สัก สามสี่ คู่ก่อนนะ เทคนิคแรกที่ปัจจะหาเลยนะคะ เวลาเข้ามา เลือกกราฟเนาะ อย่างแรกให้เลือกกราฟที่แท่งเทียนสวยๆ ก็คือถ้ามีแบบไส้บนไส้ล่างสลับกันเยอะๆอย่างนี้เราจะไม่เล่นในกราฟนั้นเนาะ เพราะว่าผันผวนสูงมาก เราจะเล่นที่เป็น แท่งเต็มๆสวยๆเนาะ อย่างเช่นกราฟที่เปิดอยู่ อันนี้ก็จะมาอธิบายนะคะว่า เราเข้าตรงนี้เพราะอะไร เหตุผลที่หนึ่งก็คือ อย่างแรกตรงนี้เป็น breakout นะคะ เข้ามาเจอก็คือจะตีเส้นไว้ อันนี้คือจุดที่เราจะคัดกราฟนะคะ จุดที่หนึ่ง จุดที่สองก็คือ อ่ะ จะมาบอกค่า บี บี เอ่อ ค่า indicator ของเราก่อนดีกว่า indicator แรกของเรานะคะ บี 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 ตัวนี้ใช้ค่าเริ่มต้นนะคะ ก็คือ สิบสี่ เนาะ สิบสี่ สอง ส่วน สอง เส้นนี้ จะเป็น เอส เอ็ม เอ สาม กับ ห้า ส่วนตรงนี้ก็ตามนี้เลย สโต เก้าสามสาม แล้วก็อีกตัวสุดท้ายก็คือ Elder เนาะ ค่าเริ่มต้นเหมือนกัน มา จะมาบอกวิธี สังเกตแรกนะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนสี นิดนึง เราเข้ามาถึงปุ๊บ กราฟที่เราเจอก็คือ หนึ่ง แท่งเทียนสวยๆก่อน วอลลุ่มสวยๆ เราเลือกกราฟนี้เนาะ แล้วเราก็รอ รอทีนี้ก็คือ เราจะหาที่เป็น breakout ก็คือเป็นกลุ่มเล็กๆแบบนี้ อย่างแบบนี้ก็ใช่ แบบนี้ก็เล่นได้เนาะ สัญญาณที่สองก็คือ เมื่อมีแท่ง volume เต็ม อย่างแท่งนี้ เริ่มเข้ามา เราจะรอ แท่งนี้ยังไม่ผ่านนะคะ เราก็จะรอ พอแท่งนี้ปุ๊บ แท่งนี้ทะลุลงไป เป็น volume เต็ม ก็คือไม่ ไม่ค่อยมีไส้ที่จะ reject กลับขึ้นไปเนาะ สัญญาณกลับขึ้นไปเนาะ เราเลยเลือกกดตรงนี้นะคะ บวกกับเส้น สามกับห้า ตัดกันแล้ว และข้อสำคัญที่ควรดูก็คือ แท่งเต็มแท่งนี้ ต้องตัดเส้นกลางของ บี บี ลงมาแบบเต็มแท่งนะคะ ก็คือ volume เยอะเนาะ ชึบ สัญญาณที่สองก็คือ Stochastic เนาะ อยู่ในโซน Overbought และกำลังเส้นอ้าออกจากกันเพื่อพุ่งลงมา สัญญาณที่สามก็คือ Elder Elder เกิดเป็นสัญญาณแท่งสีแดงแท่งแรก แท่งก่อนหน้าต้องเป็นสีขาวเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นแบบอย่างนี้ ไม่เอา โอเค ทีนี้เราก็มาดูกันแท่งนี้ก็ชนะไปนะคะ เดี๋ยวเราไปหา เดี๋ยวเราไปหาคู่อื่นต่อเจอกราฟนี้นะคะ เข้ามาเจอก็ตีเส้นเลย ตีเส้นกลุ่มก้อนไซด์เวย์ไว้ กลุ่มสะสมราคา รอนะคะ การรอก็สำคัญมากนะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญเหมือนกันนะคะ การรอ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคเลยก็ได้มา มันเราจะเจอแล้วนะ ไม้ต่อไปของเรานะคะมีการแย่ออกมานิดนึง โอเค มีการทะลุออกมานิดนึงนะคะ แล้วเราสังเกตแท่งนี้ก่อนนะ ว่ามี volume ฝั่งขาขึ้นไหม ถ้า reject ขึ้นเราจะกดนะ โอเค โอเค กดไปได้ เราจะเทรดแบบไม่ทบนะคะ ถ้าแพ้ก็คือไม่ทบ เราจะหาคู่ใหม่ไปเรื่อยเนาะ อันนี้เป็น OTC ล้วนเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราเทรดวันเสาร์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไม้นี้เราจะปิดงานได้หรือเปล่า แล้วก็พักผ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทรด part ที่สองกันอีกใน ปกติจะเทรดตอนช่วงค่ำนะคะ อีกรอบหนึ่งก็คือ แต่วันนี้เดี๋ยวช่วงค่ำมีไปธุระ เดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงเราจะมาเทรดอีกสองไม้ แล้วก็ปิด job ของวันนี้เนาะ โอเค สำหรับไม้นี้ก็ win นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากมาเทรดร่วมกันนะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้หน่อยนะ เพิ่งเปิดช่องใหม่ ผู้ติดตามยังไม่ถึง ห้าสิบ คนเลย ยังไม่สามารถไลฟ์เทรดสดได้นะคะ เดี๋ยววันไหนมาเทรดสดได้จะพาเทรดสดเป็นเพื่อนกัน เราจะได้มีสมาธิและไม่หลุดวินัยเนาะ ยังไงฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้และกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวมาลง อี พี สอง ต่อจากคลิปนี้ค่ะ